สวัสดีค่ะ วันนี้มาตลาด ตอนนี้นั่งรอเพื่อน เพื่อนไปไปรษณีย์ไปส่งของ ซื้อของ เสร็จแล้วกำลังเตรียมตัวกลับซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวนิดหน่อยไม่ได้ซื้อเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ออกมาอีก นี่บริเวณรอบๆไปรษณีย์ ไปรษณีย์เขาสร้างใหม่กว้างขวางมาก ที่จอดรถ กว้างมาก นู่นค่ะเพื่อนกำลังเดินมา เพื่อนกำลังเดินมา เป็นไปรษณีย์ในตัวอำเภอ ก็ใหญ่ กว้างมาก มาเพื่อนมาแล้ว
กินน้ำปลาร้าไอ้นี่ กินน้ำปลาร้าไอ้หม่ำดู
ซื้อมาจากไหนคะ
นี่ในนี้ของมันเขาว่าอร่อยจัง
เห็นเขาว่าอร่อยอยู่นะ
เนี่ยในนี้มีขายนี่ก็เลยลองซื้อ
ขวดเท่าไหร่
48 บาท
อยู่ที่บ้านก็3 ขวดแล้วเฮ้ยปลาร้ากินอันเก่าให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ หอมไหมล่ะมันไม่เปิดดู เปิดดมดูดิ หอมว่ะ
อืม
คงจะสมราคามันละวะ
อืม ของอีแตนไม่ไหวของอีของตะกแตนแพงจัง
หอมหอม เนาะ แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องพิมพ์ผู้หญิงบ้านนอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ